พรรคประชาธิปัตย์จัดเวทีปราศรัยครั้งสุดท้ายก่อนหน้าที่จะมีการเปิดประชุมสภาสมัยสามัญทั่วไปในวันที่ 1 สิงหาคมนี้ที่สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงภายใต้ชื่อเดินหน้าผ่าความจริงหยุดคุกคามศาลหยุดกฎหมายล้างผิดหยุดคิดล้มรัฐธรรมนูญ นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์กล่าวว่าการจัดเวทีปราศรัยเดินสายพบปะกับประชาชนตลอดทั้ง 15 ครั้งเพื่อต้องการบอกเล่าความจริงในสิ่งที่พรรคประชาธิปัตย์ดำเนินการมาตลอดคือไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่รัฐบาลกำลังผลักดันเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญและการเสนอร่างพรบปรองดองแทนที่จะให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาความเป็นอยู่ของประชาชน
ผมว่า เราได้ร่วมกันและเดินทางมาไกลพอสมควร เพราะวันนี้การสำรวจความคิดเห็นทุกโพลทุกสำนัก จากเดิมซึ่งไม่รู้ว่าปรองดองของรัฐบาลคืออะไรวันนี้บอกกับรัฐบาลชัดเจนแล้วว่าสองเรื่องคือรัฐธรรมนูญกับกฎหมายล้างผิดกรุณาอยู่เฉยๆอย่าผลักดันชะลอไว้ก่อนชัดเจนครับ สภาที่จะประชุมวันที่1 สิงหานี้ในวันพุธ ผมเพิ่งแกะซองเปิดดูระเบียบวาระ ประธานสมศักดิ์บอกว่าเป็นการประชุมกรณีพิเศษ ไม่มีเรื่องปรองดองไม่มีเรื่องนิรโทษกรรมนี่เป็นเพราะพวกเราทุกคนได้ต่อสู้ในเรื่องนี้ครับ
นายอภิสิทธิ์กล่าวอีกว่าพรรคประชาธิปัตย์ยอมรับในการออกมาเคลื่อนไหวของผู้ที่มีอุดมการณ์และมองผลประโยชน์ประเทศชาติเป็นหลักไม่ได้ต้องการจะสร้างหรือทำให้เกิดความแตกแยกในสังคมแต่ทางพรรคยอมไม่ได้นะครับหากมีการดำเนินการที่ทำลายบ้านเมืองโดยเฉพาะมีความต้องการที่จะล้างผิดให้กับคนเพียงคนเดียว
ประชาธิปัตย์ คนที่นั่งอยู่ที่นี้ไม่ต้องการให้คนไทยเป็นศัตรูกันเอง คนที่นั่งอยู่ในที่นี้ทุกคนต้องการให้บ้านเมืองเดินไปข้างหน้า คนที่อยู่ที่นี่ทุกคนยอมรับและเข้าใจว่าช่วงการต่อสู้ทางการเมืองมีหลายคนหลงผิดเพราะถูกปลุกระดมถูกให้ข้อมูลที่ผิด คนเหล่านั้นประชาธิปัตย์ไม่เคยคัดค้านการให้อภัยหรือนิรโทษกรรม แต่เราไม่ยอมที่จะนิรโทษกรรมคนที่จงใจสร้างความเสียหายให้กับบ้านเมืองและทำให้พี่น้องตาย
ส่วนกรณีเรื่องของการกล่าวหากรณีการหนีทหารนายอภิสิทธิ์กล่าวว่าไม่เป็นความจริงซึ่งที่ผ่านมาก็มีเอกสารที่สามารถตรวจสอบยืนยันได้โดยมองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องที่มุ่งหวังให้เกิดประโยชน์ทางการเมืองเพื่อกลบกระแสในสิ่งที่รัฐบาลดำเนินการสำหรับบรรยากาศของการจัดเวทีเดินหน้าผ่าความจริงหยุดคุกคามศาลหยุดกฎหมายล้างผิดหยุดคิดล้มรัฐธรรมนูญในวันนี้มีบรรดาสสและสมาชิกพรรคขึ้นกล่าวปราศัยอาทิเช่นนายชวนหลีกภัยนายบัญญัติบรรทัดฐานและนายกรจาติกวณิชเป็นต้นโดยมีประชาชนที่สนใจเข้ามาร่วมรับฟังการปราศัยเต็มภายในสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดง